สวยแล้ว
ไก่พี่ทอดบักไก่คนเดียวเลย
พี่น่ะไปไหนก็ได้ เพราะว่าตอนแรกพี่ไม่อยากมาหรอก บักยุทธกับสมานี่ส่งอยากมา
LM
ก็ไม่เคยมา ความหมาย
กับบักอาร์ตผู้หนึ่ง
บ่ ยุทธน่ะอยากมา เพราะว่าอยากพาเมียมาช้อปปิ้ง
ยุทธบอกว่าไม่อยากพาเมียไป
คือในจินตนาการของผมนะพี่
ช้อปปิ้ง
ในจินตนาการของผมคือมันจะเป็นตลาดใหญ่ๆ แล้วมีของทุกอย่างให้ผมเดินเลือกซื้ออะไรอย่างเงี้ย มุมของเล่น มุมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ดูดิ พวกพี่พาผมเดินจำ จำ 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 ให้ดูอะไรบ้างเถอะ อยากได้หยังก็บ่ได้ ย่างไปเห็นเสื้อแอโร่ งวกแล้วงวกอีก โอ้ย อยากได้ดิ
เนี่ย พวกกูดูมาแล้ว มันราคาเดียวกันกับบ้านเรา แต่มันไม่มีลด 30 40 เหมือนบ้านเรา ราคามันก็ 700 800 900 เหมือนกัน พวกกูไปพลิกราคามาดูแล้ว แล้วมันไม่มีราคาลด เข้าใจไหม
ของอยู่ตลาด
อยู่แฟรี่
เกิดมัน 700 กีบเหรอพี่
บาท ราคาก็ของไทย
ป้ายราคายังเป็นของไทยเลย เพราะแต่ไทย
3 บาทเลย
เออ กินเลยลูก เอาเลย ตามสบาย
มันจะล้มนะ มันจะล้ม
ขาเจ็บอีกแล้ว
สั่นเลยตีน
เอาเลยลูก ตามสบาย ม้วนโลด
สนามพอ
ดูตีนพี่ยุทธเนี่ย
ติดยุทธ
สั่นเลย เหมือนมันขึ้นภูกระดึงอ่ะ
ยุทธมึงไปที่เดียวกับกูเปล่า มึงไปทำนามาเหรอ
ไปที่เดียวกับเจ๊เปล่าวะ
เรื่องผู้หญิงตีนหมด
ยิ้มหน่อย
โอ้พี่ผมเดินอุ้มลูกตะเซะตะซะ
ยิ้มหน่อย เอ้า
เจ๊ เจ๊ดูตีน
เนี่ยอย่างน้อยกูก็ใส่รองเท้าที่มึงซื้อ
ไหม ซื้อไหม เอาไปละ
ผู้หญิง ผู้หญิงล้างมือเลย
หล่น หล่น หล่นมือ
เปื้อนแล้ว พี่กินสวย
หลักฐาน ถ่ายหลักฐานไว้
ไปแลกไหมเนี่ย มันแลกไม่ได้
อย่าเอาออก มันจะกางออก จริงๆ มึงไม่น่าใส่เกิบขี้หรอก เวลามึงเดินมันจะออกเปิด
ใช่ ใช่ ใช่
ไม่ออก นี่บ้าหรือเปล่า
ไม่เหมือนพี่ ไม่เหมือนจริงพี่ยุทธ
ผมไม่ได้เดินอย่างนี้นะ ผมเดินอย่างนี้
เวลา
บ้า ไปที่มันยัง ไปที่มันยังยุ่มกินตลอด ต้องซื้อแบบนี้
เมื่อเช้ามันก็ขาวดีอยู่ ทาครีมที่เท้าด้วยเมื่อเช้าอ่ะ ฝุ่นมันก็เลยจับ
นู่นแมงวัน
พี่ก็ดูตัวมันหน่อย ตัวมันก็ขาวอยู่แต่เดิมอยู่แล้ว พี่จะให้ตีนมันดำได้ยังไง จริงๆ ตีนมันขาว ฝุ่นมันเกาะ
นายกับเราอะต้องมีเรื่องต้องเคลียร์นะ นายเล่นเราหลายครั้งแล้วนะวันนี้
เล่นเรื่องอะไรวะ
ไปกินหมูจุ่มหนาสิประมาณหยาบอย่างปกติห่อนๆ
ไม่ต้องอะไรมากพี่
ไปนั่งริมโขงเล่นเนาะ
ริมโขงช่วงนี้
ไปนั่ง
ซื้อเบียร์ อัสดงพี่
โอ๊ย
เจ๋งเลยว่ะพี่
จะเป็นมะเร็งคนเดียวได้หรือเปล่าอ่ะ
กลับสัก 4 ทุ่มก็ได้
ต้องเราดึงเราไปเป็นด้วยอ่ะ ลงไปสิ
พอถึงหน้าบ้านพี่น่ะ เดี๋ยวพี่พาจอดรถหน้าโรงงานน้ำตาลแล้วไปกินอ้อย
ให้ลุงไปหาก่อนนะ
วันนี้ก็เห็นแบบว่า อยู่กันนะ
ไปให้ลุงแสบแกะให้ไป ไปเร็วไป ไปกี่ยานนี่ยัง ตลาดมันพ่อหน่อยสิลูก
พอถึงซะก่อนถึงห้วยเกื้องเห็นโรงงานน้ำตาลน่ะจอดเลยนะ เดี๋ยวพี่จะพาไปกินอ้อย
กินของหวานก่อน
ไปหากินแถวบ้านเอาก็ได้พี่เอ้ยว่านะ
ข้าวหลามค่ำมาเขาก็เก็บแล้ว
ใกล้ศูนย์กลางผมก็ได้ซื้อศูนย์กลาง
อุ้ยไอ้ลูกไอ้นั่นน่ะ ที่เหมือนฟักทองอ่ะข้างทางอ่ะ
จำไม่ได้แล้ว
ก็นั่นแหละไม่รู้ว่ามัน
ไม่ใช่ มันคือแตงโมไอ้ลูกเหลืองๆใช่ไหม
มันจะมีสีเหลืองแคนตาลูป
ไม่ใช่แคนตาลูปแตงโมทั้งหมดเลยอยู่บ้านคำบง
นี่ ฉันมาพูดมาก
อยู่บ้านคำบง
ถามคนพื้นที่เขาถามคนพื้นที่เขา
แตงโม
ทุกคนถ่ายถูกถ่ายหมดแล้ว
ตอนแรกพี่นึกว่าแตงไทย พี่ไปซื้อกลับบ้านนะพี่ก็นึกว่าแตงไทย พี่ก็บีบดูวันไหนมันก็ไม่สุก
นี่มันเหมือนฟักทองเลยเด้
เออมันจะเป็นเหมือนมันจะเป็นรูปกลมเหมือนแตงไทย พี่ก็ไปบีบดู มันคือว่าสุกกะเกียดมกับบ่หอม ได้ยัก2 อาทิตย์ตัดสินใจพาออกแตงโมทั้งในใส่ลมหมด
อ๋อมันเป็นแตงโม
มันเป็นแตงโม
หนุกเยี่ยๆเลย บอกเลยว่าหนุกเยี่ยๆเลย เนินจำเอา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 มันว่ายางกันส่วนยางเลยยังตอนลูกเสือเขายางกันเลยไหม
ก็คือตอนนี้ที่เขาบอกว่าก็คือเปลี่ยนจอเปลี่ยนบอร์ดเปลี่ยนการ์ดจอ
คนละคนในเหตุงานอยู่ครับผมยังเหตุงานอยู่
จะคนโทรมาหา
นี่ไงเรื่องนะเครื่องรับมีปัญหาอยู่
ใช่ไหม
ข้อความ
เครื่องแกซ่อมสองครั้งเป็นอาการเดิม
4757
ยังไม่ได้เอากลับพักที นั่นน่ะ memory เหลือเยอะ
มันรีเหลือเยอะพี่
ผมนั่งจับของกินเลยไม่ผมซื้อว่าอะไรผมซื้ออะไรมาผมเลือกอย่างเดียวไม่รู้ว่าจะกินอะไร
ไปไม่ได้ไม่เอาอยู่ข้าวเลย
ไปมาผมเสียข้าวน้ำนะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ผม
ตอนนี้หลงตอนแรกเลย
ว่ายังไงอ่ะ
อะไรนะ
จุ่มเนาะ
เรื่องทำ
จุ่มริมโขง
เรื่องทำอะไรนะ
274
เอาถ้ากินอะไรเก็บกันคนละ100เขาพี่ไม่ออกให้แล้วนะไม่หมดแล้วไม่ช้อปปิ้งอะไร
ครบ3,000อ่ะ
กระเป๋าแฟนพี่แสบ
หมดตั้งแต่จ่ายค่ารถกับกินข้าวเที่ยงแล้ว
ค่ารถเข้าเที่ยงเข้าด่านเข้าอะไรครั้งละ500ครั้งละ200ครั้งละ300
มีตังค์เสร็จไหมอะได้ไหมครับ
ก็แลกได้เท่านี้ตัวเมียหมูว่า5 บาทไหม
เดี๋ยวไปเป็นคนคุ้งเลย
ก็แค่นี้ตัวก็เขาสอนค่าน้ำอ่ะ
โอ้อารมณ์เดินอย่างนี้ไม่มีอารมณ์แรกพี่เอ้ย
เขาก็แลกอยู่ในห้างไง มันมีที่ให้แลก
เงินกับเมื่อ
ว่าจะไปแลกมาเก็บไว้ทำไมเงินไม่มีค่า
เงินดอลลาร์ก็ว่าไปอย่าง
มีเงินลาวก็ดีเขาจะได้ไปเที่ยวลาวมา มึงเห็นพ่อใหญ่นั้นกินข้าวไหม <laughs> จงเงินออกมากินข้าวมึงเห็นการจ่ายตังค์
พี่เห็นเวลาเขาเล่นไพ่ไหมแม่งเป็นตะโคตรเป็นตะสนุกเลยแม่งนับเงินจ่ายกัน
พ่อใหญ่นั้นเรากินเขาแล้วมันเป็นแสนหมดเนาะแล้วแกออกมาเป็นแต่ใบไงพี่ออกมามันเป็นใบหน่อยๆจังซี่นี่ไม่แต่ใบซ้ำเพียว
ใบละหมื่นอ่ะ
เราโจออกมาเป็นกำน้อยๆกำน้ำเพีย
เอายางวัดไหมเอายางมัดไว้
แค่เก็บไปแค่นี้ก็รู้แล้วครับว่ามาจากลาว
ไม่ธรรมดอยนะไม่ธรรมดอย
พกเงินเหมือนพกหลาย
ต้องพกหลายไง
ไปตลาดก็ยังว่าแกเงินเป็นตะกร้าไปยังวะ
เอาสมมติว่าซื้อไปซื้อรถนี่ต้องมันต้องได้ใส่สอบไปทีนี้
ต้องไปทำเสียงเข้มใส่เขานะถามดีๆแล้วเขาจะพูดจา